สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ พามาชมของเล่นในตำนานครับ แต่ ตัวนี้เนี่ยเขาทำขึ้นมาใหม่แล้วนะ เป็นของใหม่ น่าจะ คล้ายๆว่ารีอ่ะรีกลับมาทำใหม่ มันก็คือ digivice ครับ อันนี้เป็นตัว digivice น่าจะเป็นทรง ดี เอ็กซ์ ครับ เท่าที่ผมดูมานะ เป็น อันนี้เป็นตัว คอมพิวที่ทำขึ้นมาใหม่ สมัยนั้นเนี่ยที่ผมเคยเห็นนะครับ จะมี เท่าที่ผมเห็นนะ แล้วก็ได้สัมผัสได้จับ แต่ก็ไม่ใช่ของตัวเองหรอก เป็นของเพื่อน ที่เคยเล่นเนี่ยจะเป็น ตัว digivice d3 d3 เนี่ยมันจะทรงมันจะคล้ายๆวิทยุอันเล็กๆครับ มีเสาอากาศสีดำๆ มีปุ่มอยู่ ปุ่มลูกศร หนึ่ง ปุ่มปิด แล้วก็ เอ บี มีอยู่ห้าปุ่ม ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะมีห้าปุ่ม แล้วก็ ลิงก์กันอะไรประมาณนี้ครับ ใช้สองเครื่อง แต่สมัยนั้นเนี่ย โห น่าจะช่วง ประมาณปีสองพันกว่าๆ ผมอยู่ประมาณปสามปสี่มั้ง มีอยู่เครื่องเดียวครับ ในห้อง <laughs> ที่มี พอดีว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ย สนิทกับผมเหมือนกัน ก็เลยเล่นนี้อยู่สองคนครับ เครื่องเดียว วิธีลิงก์สมัยนั้นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังทำได้อยู่หรือเปล่านะ เป็นเครื่องแท้นี่แหละ คือ ผมจะ ให้มัน battle กับกับโลหะ เอาไปจิ้มกับขอบไอ้นี่ขอบประตู แล้วมันก็เสือกลิงก์ได้เลยนะ มันสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้ละ มันลิงก์ติดด้วย ทั้งทั้งที่มันไม่มี เครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาลิงก์นะ สู้กันขอบประตูของ ชั้นเรียนอะ ไล่จิ้มกันเลยครับ มีอยู่ กี่ปอก็ไม่รู้ ไล่จิ้มยาวเลยอะ แทบจะทุกประตูอะ สมัยนั้นสนุกครับ แต่ก็ ที่มีเครื่องเดียวเนี่ย เพราะว่าราคามัน ค่อนข้างแพงครับ สมัยนู้น แล้วก็ตอนนี้มันก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิม ราคามันไม่ค่อยลงนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูนะ เช็คใน Shopee นะครับ ใน Shopee มันจะต้องบวกเพิ่มขึ้นไปหน่อย แต่ถ้าในกลุ่มอาจจะถูกกว่า ใน Shopee เนี่ย ตัว d3 มันจะมีงานกล่องอยู่ เห็นขายอยู่ เจ็ดแปดพันอ่ะ แต่ก็งานกล่องเป็นเก่าเก็บนะครับ ไม่รู้สภาพมันจะโอเคหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ดูมันก็ใหม่อยู่อะ แต่บางคนก็รีวิวไม่ดี ผมก็เลยดูดูไว้ก่อน ส่วน อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่งานกล่องนะครับ ก็ ประมาณ สี่ถึงห้าพัน กว่าบาท ตัว d3 นะครับ ส่วนตัวอื่น ที่เป็นทรงนี้ก็มี เคยไปเจอตัว ยู เอส อยู่ ตัว ยู เอส เป็นหมื่นเลยครับ เนี่ยทรงเนี้ย เป็นหมื่นเลย เอาเรื่องเลยครับ ราคา มันออกมาหลายตัวครับ พวก digivice เนี่ย แล้วก็มีดิจิมอนอีก ดิจิมอนไอ้เครื่องสี่เหลี่ยมๆอ่ะ อันนั้นก็หลายรุ่นเหลือเกิน ดิจิมอนเนี่ย ผมจะไม่เคยได้จับเลยตอนตอนเด็กๆอ่ะ ไม่รู้ด้วยว่ามันมีกี่รุ่นกี่ตัว เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย ขนาดการ์ตูน digimon adventure ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ เพราะว่า ส่วนมากการ์ตูนเนี่ยมันจะติดช่องเก้านะ สมัยนู้นน่ะ จะติดช่องเก้าเนี่ย เป็นการ์ตูนเยอะ ที่รองลงมาก็จะเป็น ช่องห้า ไอ ที วี ช่องเจ็ดก็มันจะมีการ์ตูนคนละอย่างกันนะ ช่องเก้าเนี่ยจะเป็นช่องหลักเลยที่มีการ์ตูนญี่ปุ่นมา เยอะที่สุดสมัยนู้นนะ แล้วก็เสือกไม่ติดด้วยทีวีที่บ้านอ่ะ ช่องเก้าไม่ติด ติดแบบ สะเก็ดสะเก็ดสัญญาณอ่ะ ดูไม่รู้เรื่องเลย ผมก็เลยพลาดไปหมดเลยครับ สมัยเรียนตอนเด็กๆ ไม่เคยดูเลย พวกการ์ตูนดิจิมอนเนี่ย ตอนนี้ก็เลยมาเก็บดูตามเว็บ ก็สนุกดีครับ ดูถึงตอน ตอนที่รวมตัวกันครบทั้งแปดคนละ แล้วก็กลับมาที่ มิติของดิจิมอนกลับมา เพื่อที่จะมาสู้กับไอ้ตัวบอส ที่เพิ่มขึ้นมาหลายตัวเลย ยังไม่ได้ดูต่อเลยครับ เดี๋ยวว่าจะกลับไปดูอีก ดูให้จบอะ่ะ มันมียี่สิบกว่าตอน เป็นดิจิมอน ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็มีภาคอื่นๆมาด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามีภาคอะไรมั่งเหมือนกัน อ่า คลิปนี้ก็คุยครับ มาคุยเล่าเรื่องสมัยก่อน เรื่องdigiviceเนี่ย ตัวนี้ แต่ผมว่าจะหา d3 มาสักตัวครับจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ก็เห็นผ่านๆนะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้จับด้วย สมัยเรียนน่ะ สมัยเด็กๆ ส่วนมากจะจับตัว d3 ของเพื่อนน่ะ เอามาเล่นกัน แค่ตัวนั้นตัวเดียวเลย ตัวนี้เห็นผ่านๆเฉยๆว่ามันมี ตัวนี้เป็นตัวที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ที่บันไดทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีขายอยู่ตอนนี้ใน Shopee สี่ถึงห้าพัน ในกลุ่มก็จะถูกหน่อย แต่ก็เสี่ยงครับในกลุ่มอ่ะ ต้องดูดีๆ โจรเยอะด้วย อ้าว เจอตัว น่าจะเป็นบอสแล้วครับ เพราะว่าเขย่าจนครบระยะก้าวมาแล้ว เดี๋ยวสู้กับบอสซะหน่อย เห็นไหมเนี่ยต้องเปลี่ยนร่างครับ ร่างแรกไม่ไหวแน่ ทันเปล่าวะเนี่ย โอ้ยังทันอยู่ สมัยก่อนนะครับ เกมมีเท่านี้ สมัยผมนะ มีเกมบอยขาวดำ มีเกม Family เกมตลับอะครับ แล้วก็เพย์วันมาตอนท้ายเลย หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับพัฒนาขึ้นมา เพย์ ทู ส่วน เพย์ สาม เนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นครับผมอะหยุดเล่นไปพักใหญ่เลย แล้วก็กลับมาซื้อใหม่ เพย์ สาม เพย์ สี่ แต่สมัยก่อนสนุกครับ ถึงเกมมันจะภาพไม่สวยมาก แต่ก็มันสนุกนะส่วนมากจะได้จับธรรมก๊อตครับ <laughs> ธรรมก๊อตก็เป็นไม่ใช่ของแท้นะ ธรรมก๊อตจีนทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นของบันไดก็โหก็เกือบพันอยู่เหมือนกัน ธรรมก๊อตเนี่ย ย้ายเกาะแล้วครับ กี่ก้าววะเนี่ย สามพัน น่าจะสี่พันนะผมว่า เพราะว่าเครื่องมันสะเทือน มันก็จะลดไปเรื่อย นี่ครับ ตัวขาวดำ ขาวดำเนี่ยทำให้นึกถึงสมัยเด็กเลยครับ ไม่มีสี แต่ก็สนุก ดิจิมอนเนี่ยมันจะนอนตอนสามทุ่ม อากูมอน น่าจะใช่นะ <laughs> ผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกัน จำไม่ค่อยได้ครับ พอมันเปลี่ยนร่างมันก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย ตัวนี้น่าจะอากูมอนเนาะ เครื่องนี้เพิ่งเล่นมาได้สองตัว นี่ครับ เดี๋ยวผมหาชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง ลืมครับ อ่ะ เจอชื่อแล้ว ลืมไปว่าไอ้เครื่องคัลเลอร์เนี่ยมันมีชื่อบอก นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ ก็คืออากูมอน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่โก ไม่ใช่อาโกมามอน เออ ชื่อโกมามอน นะครับ ชื่อโกมามอน โกมามอน ไอตัวแรกที่ให้ดู นั่นอากูมอน ไอไดโนเสาร์อะ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวคัลเลอร์นี่คือตัวใหม่สุดครับ ยี่สิบปี เอ้ย ยี่สิบห้าปี ตัวยี่สิบห้าปีคัลเลอร์ นี่ อากูมอน ตัวไดโนเสาร์ เป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานครับ ถ้าใครมีเครื่องเดิมเก็บไว้เนี่ย เป็นของแรเลยนะ ถ้าจอไม่เสียนะครับ ถ้าเก็บในที่ที่ร้อนมากๆเนี่ย หรือที่ที่ชื้น จอเนี่ย จะไปไว นี่ครับ ส่วนนี้ก็ เป็นคัลเลอร์ครับ ตัวยี่สิบห้าปีที่มีขายอยู่ตอนเนี้ย เครื่องนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีขายอยู่ เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ ทำออกมาใหม่ ตัวเก่าๆดั้งเดิมเนี่ย จะมีมือสองส่วนมาก จะมีน้อยเลยที่เป็นมือหนึ่งน่ะ นั่นคือพวกเก่าเก็บ จะเล่นเครื่องนี้ให้ดูสักหน่อย จริงๆแล้วเขย่าเบาๆเนี่ย มันก็ไปนะครับ มันก็เดิน แต่ถ้าสู้เนี่ย ต้องเขย่าแรงๆ ไอ้เครื่องเนี้ยมันจะมีกดตุ่มสู้ แล้วก็ กดตุ่มตามตัวอักษรที่มันเลือกให้กด แล้วก็กดปุ่มเดียวคือ ย้ำ ปุ่มเดียวแบบรุ่นรุ่นเดิมเนี่ย แล้วก็เขย่าสู้ อ่าเจอแล้วครับ อันเนี้ยมันจะตั้งคูณห้าได้ คูณห้าคือระยะเก้าเนี่ยเขย่าหนึ่งครั้งมันจะไป น่าจะห้าทีมั้ง เขย่าหนึ่งเที่ยวไปห้าครั้งอ่ะ น่าจะประมาณนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะ ถึงบอสเร็วขึ้น แต่อันนี้เนี่ย การเล่นมันจะไม่เหมือนเดิมละ มันจะเลือก เลือกแต่ละ เอาแบบพูดง่ายๆเลยกันแต่ละตอนน่ะ หนึ่ง หนึ่งแมปเนี่ย มันจะมีแยกไปห้าตอน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวค่ายตัวนี้ก่อน นี่ครับแบทเทิล ฉากเปลี่ยนร่างก็ เหมือนในการ์ตูนเลย ตัวนี้มันตัดระบบ เดิมๆออกไปหลายอย่างเหมือนกัน นี่ครับแล้วเราก็ต้องกดย้ำ ถ้ากดไม่ทันเนี่ยมันจะโดนโจมตีเราก่อน อันนี้มีเพื่อนช่วยเลยนะ นี่คือเพื่อนเรา เพื่อนเรามาช่วยแล้วก็มีดิจิมอนที่เป็นเพื่อนอีก จะมาช่วย แต่มันจะสุ่มสุ่มช่วย มันไม่ได้ช่วยทุกครั้ง อันเนี้ยเล่นง่ายกว่านี้ เนี่ยเล่นง่ายกว่า เอ้า ดิจิมอน เปลี่ยนร่างแล้วครับ นี่ครับแมปมัน อันนี้ map ใหญ่ map ใหญ่แล้วก็เข้าไป area มั้ง เรียกว่า area แล้วกัน เนี่ยไอเม็ดเล็กๆนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนี่มันจะมี การการต่อสู้อันที่หนึ่งเนี่ยสองสามสี่ห้า เนี่ยครับ อันนี้ C secret ป่าวะ secret อันเนี้ย มันจะยังไม่เปิด เราจะต้องเล่น นี่ครับเล่น battle เนี่ยเล่น battle อันไหนก็ได้เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะสุ่มสุ่มเปิดแต่บอสมันจะไม่เปิดนะ เล่นบอสไม่ได้ต้อง เล่นแค่ battle เนี่ย มันถึงจะเปิด secret อันนี้ขึ้นมา เล่นบอสไม่เปิดให้แต่เราต้องเล่นบอสให้ผ่านนะ ถึงจะผ่านด่านได้ อันนี้ผมเล่น ซ้ำให้มัน ให้ ตัวดิจิมอนมันพัฒนาร่าง ตอนนี้น่าจะไปร่างเดี๋ยวหนึ่ง สองสามสี่แล้วมั้ง ดิจิมอน Evolution อันนี้ร่างแรก โกโลมอนเนี่ยวะ นี่ก็อา อากุมอน เกมอน เมทัล เมทัลเกมอน เหล็ก สะอะไรวะเนี่ยสเกลสเกลเกมอนเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย เวฟป่ะวะ ไม่ได้เก่งอังกฤษซะด้วยเรา ช่างมันเถอะครับอุ้ยเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับไอตัวนี้มันไปล่าง สอง สามสี่ ห้าหก แล้วมันมีอีกล่างหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ปลด นี่ครับเล่น เล่นให้มันพัฒนาร่างก่อน เพราะเราต้องให้มันช่วย บางด่าน ไปด่านใหม่ดีกว่า นี่แมปใหม่ครับ นี่แมปใหม่ อันนี้ผมได้ไอเทมพิเศษนะครับ น่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก มันจะตัดระยะเดินเลย มาที่ ฉากจบเลย คือเราไม่ต้องเขย่า มันจะคอมพลีทเลย เนี่ยครับ ตัดมาจบเลย ไม่ต้องเขย่า น่าจะเป็นอีเวนต์นะเนี่ย เคลียร์ อุ๊ย ปลดล็อกเลยว่ะ secret ปลดล็อกเลย นี่ ด่านพิเศษ เขย่าหนึ่งพันครั้ง โอ้เยอะจัด นี่อีเวนต์ อันนี้ดีกว่า สี่ร้อย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เดี๋ยวผมเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายดูอีกที ตอนนี้มันซัดไปสิบแปดนาทีแล้วเนี่ย ใช้อากูมอน เขย่าก่อน อ่า เจอแล้วครับ โยกิ ไลมอนไม่รู้ครับ battle โดยการกดย้ำๆ ล่างนี้ก็พอแล้ว จริงๆล่างสองก็ผ่านครับ ล่างสองก็สู้ได้ เตรียมเขย่า เอ้ย เตรียมกดก่อน กดไม่ทันโดนมันบวกแน่เลยล่ะ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่า ยาวไปแล้วครับ เอาเป็นว่าผมตามเก็บความทรงจำในวัยเด็ก <laughs> เพราะว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อครับ ก็เลยต้องมาเก็บตอนโต เพื่อรำลึกถึงสิ่งที่ขาดหายไปครับ โอ้โดนเขาแล้ว เติมเต็ม สิ่งที่ขาดหายไป ตอนเด็กไม่เคยมีเป็นของตัวเองเลยครับ มีแต่ของเพื่อน เรียบร้อยครับ ชนะ จบแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปของ ดิจิมอน เร็วๆนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ